Moissanite diamond เพชร Moissanite หรือเพชรโมอีสพร้อมส่งทุก shape ทุกไซส์ที่ร้าน Moissanite Crown ค่ะ จะซื้อ หนึ่ง เม็ดก็ขายซื้อเยอะ สิบ กะรัตขึ้นไปมีราคาส่งสุดพิเศษ เพชรโมอีสเป็นเพชรสังเคราะห์ที่จี้ขึ้นเพชรเหมือนเพชรแท้ วิบวับเล่นไฟดีเหมือนเพชรแท้ ความทนทานใกล้เคียงกัน เหมาะสำหรับใครที่ต้องการ save งบประมาณในการทำเครื่องประดับ แต่ยังอยากได้ความสวยงามและการเล่นแสงเล่นไฟดีเหมือนเพชรแท้ แนะนำเป็นเพชรโมอีสได้เลยค่ะ ทรงไหนไซส์ไหนพร้อมส่งบ้างไปดูกันเลย ทรงกลมหรือ round cut เป็นทรงสุดคลาสสิกใช้งานได้หลากหลายมาก ๆ ที่ร้าน Moissanite Crown พร้อมส่งตั้งแต่ไซส์เล็กสุด ศูนย์จุดเจ็ด มิล ไปจนถึงไซส์ใหญ่ สิบ กะรัต ตอบโจทย์ทุกการใช้งานของลูกค้าค่ะ ไม่ว่าจะนำไปทำเป็นตัวเรือนเครื่องประดับ เม็ดเล็กนำไปทำกรอบพระ หรือจะซื้อนำไปทำก้านแหวน แหวนแถว ดี ไอ วาย ต่างๆ ทุกไซส์ ทรงกลมทักมาได้เลยค่ะ ต่อที่ทรงแพรหรือทรงหยดน้ำ เป็นอีกทรงหนึ่งที่ดูมีความน่ารักในตัวมากๆทรง cushion cut หรือทรงหมอน ทรงสี่เหลี่ยมมุมมน คลาสสิกตลอดกาล วินเทจเบาๆเพชรโมอีสทรงเรเดียน สี่เหลี่ยมผืนผ้า เพชรโมอีสทรงเอเมอรัลด์ เจียระไนแบบ step cut ทรงนี้มีความใกล้เคียงกับกระจกมากๆเพชรโมอีสทรงมาคีสหรือทรงเรือใบ ปลายเรียวแหลมทั้งสองด้าน ทรงนี้ทำให้ขนาดเม็ดเพชรดูใหญ่เกินไซส์จริง เพชรโมอีสทรง heart shape ทรงที่น่ารักสุดๆ สื่อถึงความรักความโรแมนติก เพชรโมอีสทรงโอวัลหรือทรงวงรี ทรงรูปไข่ จะเรียกอะไรก็น่ารักไปหมด ทรงนี้เป็นอีกหนึ่งทรงที่คลาสสิกคล้ายๆกับทรงกลม เพชรโมอีส Princess Cut ทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสเล่นไฟดีระยิบระยับมาก เพชรโมอีสทรง Asscher Cut เป็นทรงเจียระไน step cut คล้ายๆกับ emerald แต่ว่าเป็นทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เพชรโมอีสทรง trillion สามเหลี่ยมขอบมน เพชรโมอีสทรง triangle สามเหลี่ยมมุมเหลี่ยมคม ชอบทรงไหนกันบ้างคะ ร้าน Moissanite Crown เอาทรงเพชร Moissanite diamond มาให้ดูค่ะ ใครที่ต้องการสั่งขึ้นตัวเรือนเครื่องประดับสามารถทักแชทร้านเข้ามาได้เลย หรือว่าถ้าต้องการซื้อแค่เม็ดเพชรโมอีสนะคะ ไปทำตัวเรือนเอง จะซื้อเยอะซื้อน้อยราคาปลีกราคาส่งที่ร้านก็ขายค่ะ top grade ทุกเม็ด D Color วี วี เอส หนึ่ง ทรี Excellent Cut ที่สำคัญจี้ขึ้นเพชรทุกเม็ดค่ะ เพราะว่าที่ร้านขายเพชรโมอีสของแท้ค่ะ ทักเข้ามาได้เลย